เรียกว่าแต่ละทีมก็ทำการสเกาต์กันอย่างต่อเนื่องนะครับ รวมไปถึงทีมชาติเยอรมันด้วยในศึก VNL 2023 สนามที่ 2 ที่ประเทศบราซิลนะครับ แมตช์แรกเป็นการเจอกันระหว่างทีมชาติไทยเจอกับเยอรมนี โอ้โห โค้ชเยอรมนีก็ทำการสเกาต์ทีมชาติไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เมื่อไทยทำการแข่งขันกับโปแลนด์ ซึ่งแมตช์นั้นไทยเราแพ้โปแลนด์แบบราบคาบ 3-0 เซต เยอรมันคงใช้สูตรนี้ในการเอาชนะทีมชาติไทยเป็นแน่แท้ ซึ่งทีมชาติไทยเองก็ไม่ได้ยอมนะครับ โอเค มาดูในส่วนของความคิดเห็นของโค้ชเยอรมันกันบ้าง เราทำการบ้านอย่างหนักเพื่อเจอกับทีมไทย Thailand เล่นฉลาดรวดเร็ว พวกเราพยายามเป็นอย่างมาก ดูเทปจากการเล่นกับโปแลนด์ แล้วเตรียมปิดหมายเลข 19 บุ๋มบิ๋ม ชัชชุอร โมกศรี ถ้าเธอทำเกมรุกไม่ได้ โอกาสก็เป็นของเรา โอ้โห ไม่ว่าจะแข่งแมตช์ไหนนะครับ แต่ละชาติจะปิดตายชัชชุอร โมกศรีกันยิ่งกว่า เฮ้ย แต่พอมาปีนี้นะครับ แอดมินยอมรับว่าสบายอกสบายใจเป็นอย่างมาก เพราะว่านอกจากตัวหลักอย่างเพียวอัจฉราพรคงยศ บุ๋มบิ๋ม ชัชชุอร โมกศรีแล้ว ยังมีไพ่ลับตัวสำคัญอีก 2 คนที่เล่นหัวเสาได้อย่างดีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นวิภาวี ศรีทอง ออมสิน ศศิภาพร จันทาวิสุทธิ์ ทั้งคู่สามารถทดแทนหัวเสาตัวหลักของเราได้อย่างดี ไม่พลาดเลยทุกคน อันนี้เรื่องจริงนะ โดยเฉพาะวิภาวี ศรีทองนะครับ โอ้โห มาฟอร์มปีนี้คือดุดัน เข้มแข็ง แข็งแกร่ง ฉันไม่ยอม แม้กระทั่งในแมตช์ที่เจอกับโปแลนด์ถูกเปลี่ยนตัวลงมา วิภาวีก็ทำผลงานได้ดีมาก เพียงแต่ว่าวันนั้นโปแลนด์เขาแบบสูงเหลือเกิน เราก็ต้านทานไม่ไหว แพ้ไป 3-0 เซตนะครับ โอเค สนามที่ 2 เป็นอะไรที่น่ารับชมเป็นอย่างมากทุกคน ไทยเรามีโอกาสนะครับ อยู่ที่ว่าจะทำได้หรือไม่ เยอรมนี สหรัฐอเมริกา เซอร์เบีย แล้วก็โครเอเชีย โอ้โห เซอร์เบียไม่มีบอสโควิด แถมเป็นเซอร์เบียที่ตอนนี้อยู่ท้ายตารางด้วยนะครับ ต้องรอติดตามกัน นี่เป็นข่าวสารล่าสุดของวงการวอลเลย์บอลหญิงไทยนะครับนำมาเล่านำมาฝากนำมาแชร์ทุกคน มีอีกเล่าอีก ยังไงก็เชียร์ทีมชาติไทยด้วย โอเค คลิปหน้าเจอกัน สวัสดีครับ